วันนี้เรามาทำหัวหอมใหญ่ปาปริก้าทอดกรอบกันเลยครับแอดขอบอกเลยอร่อยมากๆขั้นตอนแรกนะครับเรามาปอกเปลือกหัวหอมใหญ่กันเลยครับเพื่อนๆหัวหอมใหญ่ขนาดตามต้องการได้เลยนะครับยิ่งมีขนาดใหญ่ยิ่งทำง่ายขึ้นนะครับเรามาเริ่มตกแต่งหัวหอมเป็นกลีบดอกไม้กันเลยครับเราจะใช้เป็นมีดกรีดลงไปนะครับความลึกประมาณครึ่งหนึ่งของหัวหอมนะครับเพื่อที่จะทำกลีบดอกไม้กรีดให้รอบหัวหอมเลยนะครับเพื่อนๆและแบ่งส่วนกลีบให้เท่าๆกันเลยครับจนทั่วและเว้นระยะห่างของกลีบดอกไม้ตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อเรากรีดหัวหอมทำกลีบดอกไม้ของเราเสร็จแล้วให้เราค่อยแบ่งชั้นของหัวหอมนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นดอกไม้ดูหน้าตาน่าทานขึ้นแต่ให้เพื่อนๆค่อยๆทำนะครับเพราะว่ากลีบของหัวหอมจะหักและหลุดออกง่ายมากเลยครับเมื่อเราทำหัวหอมเป็นรูปดอกไม้สวยงามตามต้องการแล้วเราไปทำเครื่องสำหรับชุบหัวหอมกันต่อเลยครับเพื่อนๆแอดจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์3นะครับ3ฟอง ตีไข่ไก่ให้แตกกันเลยครับเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยเกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงอร่อยนัว1ช้อนชา พริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะ ผงปาปริก้า30กรัม ให้เราคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยครับ เมื่อส่วนผสมของเราละลายเข้ากันดีแล้ว เราไปเตรียมแป้งสำหรับชุบหัวหอมกันเลยครับเพื่อนๆ แอดจะใช้เป็นสำหรับแป้งทอดกรอบนะครับ ให้เราคลุกเคล้าแป้งให้ทั่วหัวหอมกันเลยครับ เมื่อเราคลุกเคล้าแป้งจนทั่วหัวหอมแล้วนะครับ ให้เรานำหัวหอมของเรานะครับ ลงไปคลุกกับส่วนผสมที่เราปรุงไว้เลยครับเพื่อนๆ ชุบให้ทั่วหัวหอมเลยนะครับ และเรานำหัวหอมไปคลุกกับแป้งอีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้นำหัวหอมลงคลุกแป้ง ให้เราคลุกให้แป้งทั่วหัวหอมเลยนะครับ เมื่อเราคลุกแป้งจนทั่วหัวหอมเสร็จแล้ว เราไปเตรียมตั้งกระทะเตรียมทอดหัวหอมกันเลยครับ เรามาตั้งกระทะเทน้ำมันกันเลยครับ ให้เราใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ น้ำมันของเราต้องท่วมหัวหอมเลยนะครับ เพื่อที่จะให้หัวหอมของเราสุกอย่างทั่วถึงและกรอบอร่อยนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางสำหรับทอดนะครับ รอให้น้ำมันร้อนจัดเราค่อยนำหัวหอมลงทอดกันนะครับเพื่อนๆ เมื่อน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนำหัวหอมลงทอดกันเลยครับ ทอดให้เหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อหัวหอมของเราเหลืองกรอบตามต้องการดีแล้ว ให้นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับ เสร็จแล้วครับหัวหอมทอดกรอบปาปริก้าของเราดูหน้าตาน่าทานมากๆมีสีเหลืองสวยงามทั้งกรอบและอร่อยอย่างลงตัวสุดๆเรามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำหัวหอมปาปริก้าของเรากันเลยครับเพื่อนๆ